สวัสดีครับ ผมดอนสุราษฎร์นะครับ ก็พบกันเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับ กับการออกมาวิเคราะห์ วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสี ก็อาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิตย์นี้บิ๊กชุนวางคู่มวยไว้คู่เอกก็เจ้า เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนับป้องกันแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ช่องเจ็ด กับ พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุม ส่วนคู่รองก็ เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรอาเจอกับแหลมสิงห์สอเตชะพันธ์ คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือตัวที่ ยี่สิบสอง ระหว่างเวนอมลักกี้บันเทิงกับก้องชัยวัฒน์ศักดิ์ชัยวัฒน์ เปิดหัวคู่แรกก็ เจ้าก้องภพวอสุขสันต์อ่าเจอกับ อ่าเพชรลีลาเอ็มยูเดนคู่มวยพิจุนวางไว้ก็ถือว่าอ่าอย่างน่าดูน่าชมตามสไตล์ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็การออกวิเคราะห์ออกมาวิจารณ์ผมพูดทุกครั้งย้ำทุกหนนะครับเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศตัวหน้าตู้ แนวทางการห้ามของกรรมการ บรรยากาศการเชียร์การสอนที่มุมนะครับแล้วก็ตัวเฮินในกลุ่มมวยพักยก ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลัก ในการลุ้นในการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ว่าอ่ามีหูฟังแล้วต้องฟังหูประกอบ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ว่ายังไม่มีตัวช่วยสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมก็ติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างนะครับผมก็จะพิมพ์ไว้นะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับก็ ผมไม่มีฟอร์มมวยนะครับเอาว่าใส่ความจำเอา คู่แรกก้องภพก้องภพวอสุขสันต์ หรือว่าสีเสื้อใหม่ก็ยาสีควันสมุนไพรไซโยก อาจเจอกับเพชรลีลา เอ็มยูเดน ก้องภพวอสุดสันก็เป็นมวยรูปร่างดีนะเป็นมวยจากจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นมวยรูปร่างดีเป็นมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้าแดนแทนครับช่วงหลังก็ดูว่าเริ่มเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรลีลาเพชรลีลาเอ็มยูเดนเพชรลีลาตอนนี้กระดูกมวย ที่ต่อยมวยรอบมาทั้งหมดครับผมมองว่าเพชรลีลาเนี่ยกระดูกมวยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยเป็นมวยจากจังหวัดกระบี่อ่าซ้อมอยู่ที่ค่าย เอฟ เอ กรุ๊ปของเสียเรียมเขา เตี้ยหน่อยฝีมือต่างรับจับทางออกซ้ายออกขวาเรียบตัวดีนะครับคู่นี้ระหว่างนอกกับในระหว่างนอกกับในแต่ว่าสรีระรูปร่างสรีระสรีระรูปร่างแล้วก็โดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยผมมองว่าลูกหนักลูกแรงเจ้าก้องภพดีกว่าคู่นี้ผมออกที่ก้องภพวอสุขสันต์นะครับ ส่วนคู่ที่สองคู่ที่สองเป็นการเจอระหว่างเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิง กับก้องชัยวัฒน์ศักดิ์ชัยวัฒน์ ก้องชัยวัฒน์ศักดิ์ชัยวัฒน์ก็เป็นมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านใกล้เรือนเคียงกับผมมีนักอยู่ใกล้ๆติดกันเลยห่างกันไม่เกินครึ่งกิโล ก็เป็นมวยรูปร่างดีสูงทะลุตุดปอดยอดขุนพล ก็ซ้อมอยู่กับอาสารวัตรเชษฐ์อยู่ที่ห้วยขวาง ก็ ทำท่าว่าจะตกรอบนะทำท่าว่าจะรอบแต่ว่าสองไฟหลังถือว่าต่อยไว้ดีไฟล่าสุดพลิกชนะมามันต่อยไว้ดีเลยเป็นมวยรูปร่างดีเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝางหน้าดันแทงโครงเคงโครงเคทำท่าจะไปแหล่ไม่ไปแหล่ก็พลิกสถานการณ์มาได้นะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าเวนอมเวนอมลักกี้บันเทิงเวนอมก็เป็นนักชกคนเดียวนะครับที่ต่อยมวยรอบปูนเสือนัดนี้เก็บชัยชนะมาตลอด เป็นมวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายในมีลูกขวางหน้านับเหลี่ยมตัวดี องค์ประกอบรวมๆทุกอย่างนะฝีมือเหลี่ยมตัวมันสมองมวยไหวพริบปฏิภาณการแก้เกมบนเวทีแต่ก็บรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมตัวเฮินผมดูว่า ก้องชัยวัฒน์สู้ เวนอมไม่ได้คนนี้ก็ผมชอบที่เจ้า เวนอมลักกี้บันเทิงครับอาทิตย์นี้ดูว่าเป็นมวยตัวเดียวโดดๆที่น่าลุ้นที่น่าเชียร์ ส่วนคู่ที่สามเป็นการเจอระหว่างเจ้าเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร กับแหลมสิงห์สอเตชะพันธ์ แหลมสิงห์สอเตชะพันธ์เป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมอยู่กับค่ายสอเตชะพันธ์ของอ่าผู้กองเชษเขา ก็ช่วงหลังฟอร์มถือว่ากำลังสดขึ้นมานะครับ ไฟล่าสุดต่อยไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินมันต่อยกับยอด ยอดยอดมีชัยเกียรติจำรูน วันนั้นอ่าต้นต้นก็เบียดกันเลยกู้ขี้สูสีสถานการณ์อ่าพลิกมาเป็นรองแต่ก็พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นต่อเบียดเอาชนะเจ้ายอดมีชัยแบบเส้นยาแดงอ่าเส้นยาแดงขวาแปดนะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยสภาพร่างกายผมดูว่าเด็กกำลังสดกำลังห้าวกำลังได้ใจ ส่วนเจ้าเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยจากจังหวัดมหาสารคาม ซ้อมอยู่กับทีมห่างคนจัดครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมบูสู้หัวจิตหัวใจถือว่าดีครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดาวลงไปหน่อย คู่นี้ก็ผมดูว่าวัดกันที่วงในนะครับวงนอกดูไม่เท่าไหร่วงในแต่ผมยังชอบไปที่สภาพร่างกายความสดความห้าวของเจ้าแหลมสิงห์นะครับวันนี้ผมชอบที่เจ้าแหลมสิงห์สอเตชะพันธ์นะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการอ่าเป็นการเจอระหว่างเจ้า เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน วันนี้เจอกับพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุม พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมหรือว่าก่อนหน้านี้ก็พยัคฆ์แดนเหนือ อาเดชเพชรสีทอง หรือว่าก่อนหน้านี้ก้องเมธี ก้องเมธีสอสอปกรณ์ อ่าเด็กคนนี้ผมบอกว่า เก่ง เป็นมวยขวาฝีมือตั้งรับจับทางเก็บอาวุธไปเก่งครับยืนมวยสวยยืนมวยนิ่ง ก่อนหน้านี้อยู่กับอาณเดชน์เพชรสีทอง แล้วก็ ช่วงหลังก็มาอยู่ภายใต้การดูแลของอ่าเฟียสปทุมและก็ กิติศักดิ์รังสิต ก็ช่วงนี้ค่ายถือว่าเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆนะครับ ในค่ายเนี่ยมีความกระตือรือร้นกำลังกำลังฮึกเหิมอ่ะอ่าทุกคนทุกคนในค่ายมีส่วนร่วม อ่าช่วยกันกระตุ้นเด็กๆอ่าสภาพการฟิตซ้อม ตัวเฮินในการเล่นก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับชั่วโมงนี้ค่ายเฟียสปทุมหรือว่ากิติรังสิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่ายมวยที่ว่าน่าติดตามมากๆส่วนเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเป็นมวยจากจังหวัดพัทลุงก่อนหน้านี้ก็อยู่กับพี่จำป่าบอนเขา ก็ เดิมๆก็เจ้าเพชรบ้านไร่จำป่าบอน สมัยเด็กๆก็ถือว่าเป็นยอดแอสเบอร์ต้นๆของภาคใต้ก็ถือว่าเดินสายต่อยทั่ว ก่อนหน้านี้เป็นมวยเข่าในล็อกรัดรัดใช่ถือว่าเหนียวเลยแต่พอโตขึ้นมาต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับ แต่คู่นี้ถ้าถามว่าวงนอกวงนอกต่อยกันเนี่ยเพชรบ้านไร่กับเจ้าพยัคฆ์แดนใต้หรือว่าเจ้าพยัคฆ์แดนเหนือต่อยกันเนี่ย วงนอกผมดูว่าอาจังหวะออกอาวุธลูกกระทำลูกเก็บอาวุธเนี่ยผมมองว่าเจ้า อ่าพยัคฆ์ แดนใต้ดีกว่า ใน ชั่วโมงนี้ผมมองว่าคู่ขี้สูสี มวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาที่ช่องเจ็ดสีครับ วันนั้นเสมอเกอเสมอกันมาแบบคะแนน สี่สิบแปดต่อ สี่สิบแปด ทั้งสามเสียง โคจรกันเจออาโคจรมาเจอกันใหม่อาทิตย์นี้แบบมีแชมเปี้ยนช่องเจ็ดสีรุ่นร้อยสิบสองปอนด์เป็นเดิมพัน ให้คะแนนเป็นยกแต่ก็มองก็ ก็ถือว่าเป็นใน อะไรทฤษฎีความจริงมันมันมันย้อนแย้งกันทุกวันนี้ก็ถือว่า คะแนนเป็นยกมันไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็ถือว่าเป็นสรุป คู่นี้ผมมองว่าคู่ขี้สูสีแต่ชั่วโมงนี้ณเวลานี้ ผมมองว่าเจ้าพยัคฆ์แดนใต้หรือว่าเจ้าพยัคฆ์แดนเหนือเหลื่อมกว่า เพชรบ้านไร่นิดๆคู่ที่ผมชอบที่เจ้าพยัคฆ์แดนใต้นะครับ ชอบไปที่บรรยากาศอ่าหน้าเสือการเล่นตัวเงินทุกอย่างไม่เป็นรองนะครับอาทิตย์นี้ผมมองไม่เป็นรองเลยแล้วก็ในค่ายชั่วโมงนี้เด็กมีความกระตือรือร้นอ่าทุกคนเนี่ยมีแรงกระตุ้นอ่ามีการกระหายในการทำมวยมีการกระหายในชัยชนะ แล้วก็เด็กก็มีอาชีพทุกไฟ ตอนชั่วโมงนี้ค่ายเฟียสปทุมดูว่าน่าติดตามผมชอบที่เจ้า พยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมนะครับ ก็มวยชอบถ้ามวยชอบอาทิตย์นี้คู่แรกผมชอบที่เจ้าก้องภพ วอสุขสันต์ผมมองว่าได้เปรียบรูปร่างโดนต่อโดนทีต่อทีดูว่าดีกว่า ชอบคู่ที่สองชอบที่เจ้า เวนอมลักกี้บันเทิงดูว่าเก็บชัยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอีกครั้ง คู่ที่สามชอบที่สภาพร่างกายความหนุ่มความสดความห้าวของเจ้าแหลมสิงห์สอเตชะพันธ์ คู่เอกชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์แดนใต้ เฟียปทุมนะครับ ส่วนมวยตัวเดียวโดดๆอาทิตย์นี้ผมชอบที่เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิง ส่วนมวยเอาไปแทงสเต็ป เอาไปแทงมวยชุดตัวแรกชอบที่เจ้า ก้องภพตัวที่สองชอบที่เจ้าเวนอมอีกตัวชอบที่เจ้า อ่าพยัคฆ์แดนใต้ ก็ก่อนจากกันนะก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อน อ่าลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ